วันนี้จะมาทดสอบนะครับ เครื่องเล่น CD Audio Vintage สวยคลาสสิกเสียงดีเสียงสดใสอ่านดีอ่านไว มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Sony CDP สามหนึ่งหนึ่ง Make in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ อ่านดีอ่านไวมากนะครับ สภาพสวยๆนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ รีโมทกดได้ทุกปุ่มนะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ จอนะครับ ปฏิทินสวยงามนะครับ เลือกเพลงได้นะครับ กดได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ระบบต่างๆ ใช้งานได้ดีทั้งหมดนะครับ กดปุ่มต่างๆนะครับ สายพานเข้าออกนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดฝาเครื่องก่อน เนี่ยครับเครื่องภายในนะครับ สวยสะอาดตานะครับ รุ่นนี้นะครับ แผงวงจรหลักจะอยู่ที่ใต้ใต้แผงอ่านนะครับ แล้วก็อยู่ที่ด้านหน้านะครับ ชุด servo ต่างๆ ก็จะมีชิปอยู่ใต้นะครับ ใต้แผงของใต้หัวนี่อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นชิป System Control กับ Decoder นะครับ จะอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ดี ทู เอ Converter และชิปเสียงนะครับ ชิปเสียงเล็กๆ ตัวนี้ สอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ รุ่นนี้เขาทำที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับนะฮะ Made in Japan แท้ๆนะครับ เป็นเทคโนโลยีของ Sony นะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับ อยู่บนแผงหน้าปัดและย่อชิ้นส่วนต่างๆ ลงมาใช้ชิปนะฮะ หัวอ่านนะครับ เค เอส เอส นะครับ สองสี่ศูนย์ เอ นะครับเซนใสปิ๊งนะครับ หัวนี้หาง่ายมีขายนะครับ ไม่แพงนะครับ หาง่ายอยู่นะครับ ตัวนี้ แต่หัวตัวนี้นี่เปอร์เซ็นต์ยังสูงนะครับ แผ่นรอยเยอะๆก็ยังอ่านดีนะครับ ใครอยากได้เล่นได้เครื่องเล่นแผ่น ซี ดี นะครับ Audio โดยเฉพาะราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงอ่านดีๆ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ Make in Japan แท้ๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องเดี๋ยวทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องทดสอบนะครับ แผ่นที่รอยเยอะๆก่อนเลยนะครับนะครับนะครับ แผ่นก๊อปแผ่น write อ่านทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบหัวอ่านนะครับ เป็นการทดสอบหัวอ่านก่อนนะครับ ก็กดที่หน้าเครื่องเลยก็ได้นะครับ หรือจะกดที่ รีโมทก็ได้ครับนะครับนะฮะ อันนี้แผ่นเสียแล้วนะครับ เล่นอาจจะมีกระตุกกระตักบ้างนะครับ แต่ว่าทดสอบหัวอ่านเฉยๆว่าอ่านได้นะครับ นะครับลองเลือกดูนะครับ คือแผ่นเสียแล้วนะครับ เอามาทดสอบหัวอ่านดูนะครับเปอร์เซ็นต์หัวอ่านยังดีอยู่นะครับเนี่ยฮะรอยเยอะๆทีนี้เราก็จะมาทดสอบกันแผ่นจริงนะครับ แผ่นจริงนะครับ แผ่นจริงก็รอยพอสมควรนะครับรอยพอสมควร เครื่องนี้แนวเสียงนะครับ ก็จะออกแนวอิ่มหวานใสนะครับ นุ่มๆ ฟังสบายๆนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่น CD Audio โดยเฉพาะเดี๋ยวผมกดที่รีโมทให้ดูเลยนะครับ นะครับ อ่านดีครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่ เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้ว่าใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้า เก่าหัวใจเรา นั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม
ครับอ่านจบนะครับ ผมจะหลอกเครื่องดูนะครับ ไปเพลงสุดท้ายเลยครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับ ไปเพลงสามครับ มาเพลงแปดครับ อ่านไวครับ อ่านไวนะครับ ใช้ได้ครับ ไปเพลงสิบ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่นะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีอ่านดีอ่านไวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สวยๆ เสียงดีๆ มาอีกตัวหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ